เอาเบาๆไปก่อนนะคะ ภารกิจสำหรับวันนี้ จบแค่นี้ก่อนไม่ไหวแล้วร้อนเหนื่อย ส่วนข้างบนนั้นเดี๋ยวเพิ่งใช้อุปกรณ์ในการช่วยห่อนะคะ เอื้อมไม่ถึง จัดไปแค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้ มะม่วงน้ำดอกไม้มันจ้ะทุกคน ดับแมลงวันแล้ว ห่อแล้ว อ้าวละ วันที่ 23 มีนา 66 ค่ะ ถึงเวลาแดดร่มลมตกใกล้เวลาจะไปทำงานก็ชอบออกมาตัดหน้าทำงานแบบนี้นะคะ ตอนนี้มะม่วงของมาดามต้นที่อยู่ข้างบนนู้นนะคะ ห่อไม่ถึงเนาะจำเป็นจะต้องใช้ตัวช่วย ตอนนี้ ตัวช่วยหาเจอแล้ว <laughs> ทำไว้เมื่อปีที่แล้วจ้ะทุกคน อันนี้ทำไว้เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ ต้องมัดกันสุดแรงเกิดเลยนะคะ บทเรียนจากปีที่แล้ว เราใช้เป็นกระป๋องยาพลาสติกตัวนั้นหาไม่เจอ แล้วก็ใช้กาวร้อนไปนะคะ แต่ว่าพอใช้กระทบกระเทือนแป๊บหนึ่งมันก็หลุด คราวนี้จะกาวร้อนทำไมก็เนี่ยร้อนมากกว่า <laughs> ทั้งร้อนทั้งเหนียวนะคะ จัดไปเลยกับกระป๋องนมเนาะ แล้วก็ ถุงนะคะ อันนี้ถุง 8x16 เพราะว่าข้างในนี้ดูแล้วหน้าถุง 8x15 หมด ใช้ถุง 9x18 ของเขียวใหญ่ข้างหลังมาแทนนะคะ ก็ต้องปีนกันแล้วค่ะ ตอนนี้ต้องปีนแล้วค่ะ นี่นะจ๊ะ DIY ค่ะ กระป๋องคอลลาเจน แล้วก็ นี่ เสร็จแล้วก็เอา นี่ตัดมาแล้วเรียบร้อย ห่อมะม่วงจ้ะทุกคน ห่อมะม่วงกันทุกคน บางทีมันก็ดื้อนะ <laughs> บางทีมันก็ดื้อนะ ใช้หนังยางสองเลยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นนี่ <laughs> ไม่อยากบอกว่าหนังยาง มันหมดอายุ เพราะมันอยู่กลางแดด มันเปื่อยก่อนที่มะม่วงเราจะโตไง คนกินน่ะ มันควรจะขึ้นมาห่อเองรู้ไหม คนชอบกินน่ะ อันนี้คนไม่แทบจะไม่ค่อยได้กินเลย โอ้ยซ่อนอยู่ข้างในอีกเพียบเลย หมดเวลาทำการจ้ะทุกคน ทำได้เท่านี้10 กว่าลูกได้มั้ง ต้องไปทำงานแล้วจ้า พรุ่งนี้วันหยุดค่อยจัดการเต็มๆนะคะ นี่คือมะม่วง น้ำดอกไม้มันจ้า ต้นที่เอาตามาทาบกับ กิ่งของต้นมะม่วงมาเลนะจ๊ะ